ก้อยตูน เดินตรวจบ้านที่สร้างไว้เจอรุ้งกินน้ำขึ้นชัดมากบรรยากาศสวยงามสุดๆ อัปเดตความคืบหน้าให้เห็นอยู่เรื่อยๆสำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวิน กับสามีหนุ่มตูนบอดี้สแลมในการสร้างบ้านหลังใหม่ที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นของขวัญให้ครอบครัวและลูกๆน้องทะเลน้องเวลา ล่าสุดก้อยรัชวินก็ได้เผยโมเมนต์สุดพิเศษ ขณะกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยของบ้านพร้อมแคปชั่น เมื่อวันก่อนระหว่างที่เรากำลังถ่ายคลิปเปิดบ้านทะเลและเวลาเพื่ออัปเดตความคืบหน้าของบ้านที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้พี่กบคอนวองผู้ออกแบบภายในให้บ้านนี้ ก็เดินมาเรียกเราให้ไปที่สระว่ายน้ำ พอเดินไปถึงก็เห็นรุ้งกินน้ำอันใหญ่เบ้อเร่มสองอัน พาดผ่านฟากฟ้าเราเลยหยุดถ่ายคลิปมาถ่ายรุ้งกินน้ำแทนห้าร้อยห้าสิบห้าเพราะมันสวยมากๆนานเท่าไหร่แล้ว ที่ไม่ได้เห็นสายรุ้งที่ใหญ่และชัดขนาดนี้ และทุกครั้งที่ได้เห็นก้อยก็จะคิดถึงเจ้าเรนโบว์สุนัขที่จากไปเพราะชื่อของเรนโบว์ก็มาจากสายรุ้งนี่แหละ คิดว่ามันก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเลยออกมาทักทายผ่านสายรุ้งอันนี้ และอวยพรให้เราสร้างบ้านเสร็จไวๆห้าร้อยห้าสิบห้าฝากติดตาม เค ที ที วี Home อี พี แรกทางช่อง YouTube เค ที ที วี Journey เร็วๆนี้แอบบอกว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะอยากรู้ว่าเป็นใครลองฟังเสียงหัวเราะของเขาในคลิปที่สองแล้วลองถ่ายกันเล่นๆดูนะ เค ที ที วี Journey บ้านทะเลและเวลา